ล่าสุดบอมแปมพี่น้องสัมภาษณ์นักข่าวช่องไทย PBS แล้ว
ใช่แล้ว
ฉีกก็คือฉีกอีกรอบหนึ่งนะฮะทุกคน
ครั้งแรกนะคะ เคยแต่สัมภาษณ์หมอลำนี่เป็น
พอดดี้บอกว่า ล่าสุดปอมแปมมันสัมภาษณ์ช่องข่าว PBS ทุกคนมาแล้วค่ะ
เอาขึ้นอีก
เออ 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 เอาไว้ได้โปรโมทช่องพร้อมเดี๋ยวช่องข่าวพร้อม
ปอมแปมแล้ว
เออ ล่าสุดเอาไมค์เขามาเล่นแล้วบัดเนี่ย โอ้ย
ถือให้ได้ค่ะ
โอ้ย
สัมภาษณ์นักข่าว
นี่เป็นไมค์เหมือนไมค์โอเปร่า
นักข่าวอาจจะไม่มีประสบการณ์ตรงด้านนี้ดี
อุ้ย ไมค์ประจำตำแหน่งแล้วนี่ คอยเห็นแล้วดู
นักข่าวภาคสนาม
ใช่ ภาคสนามใช่
ทีนี้ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าสถานการณ์หน้างาน
นักข่าวภาคสนามสิบ่ค่อยแต่งตัวดอก สิแบบสดๆ อย่างนี้ล่ะ เออ
แล้วแต่ได้แค่นี้
เออ เหมือนคุณถาปณีเห็นไหม ออกพื้นที่สดเลยค่ะ
คุณอนุวัฒน์จัดให้
เออ ไปฟิลนั่น
คุณอนุวัฒน์ฝากถึงช่องเจ็ดสีนะคะ
อันนี้พี่ชื่ออะไรครับ
พี่ชื่อพี่น้ำอ้อยค่ะ
เออ พี่น้ำอ้อยใช่
พี่น้ำอ้อย
เห็นแกผ่านสื่อบ่อยอยู่
สกู๊ปข่าวลั่นทุ่งทำมา
อ๋อ
7-8 ปีแล้วมั้ง
อันนี้คือสกู๊ปข่าวลั่นทุ่งเหรอครับ
ใช่ค่ะ ใช่
ช่องไทย PBS นะครับ มาติดตามช่องไทย PBS นะครับว่า
เชื่อว่าครั้งแรกในชีวิต
สำนักข่าวจะนำเสนออะไรเกี่ยวกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับรายการลั่นทุ่ง
ต้องลุ้นดูนะ
ชื่อรายการอะไรนะฮะ
ชื่อลั่นทุ่งเลยค่ะ
ลั่นทุ่งเฉยๆ
ข่าวลั่นทุ่งมันจะอยู่ในแบบ
ออกอากาศช่วงไหนฮะ
ออกตอน
ทุก
วันอังคาร
อังคารวันเดียวเหรอฮะ
ไม่ใช่วันจันทร์เปลี่ยนวัน
วันจันทร์วันเดียวเหรอ
วันจันทร์ตอน 16:45 วันจันทร์วันเดียว สัปดาห์ละครั้งเลยค่ะ
สัปดาห์ละครั้งหนึ่ง
อาจจะเห็นหนูแวบๆอยู่ในกล้อง ไม่สัมภาษณ์หนูนะคะ
อาจจะไม่เห็นหรอก อาจจะเห็นกล้อง
สัมภาษณ์หนูก็จะเดินผ่าน
เออ เออ โอ้ยเนาะ
แวบๆ
แวบๆ
FC ก็จำได้ FC ก็จะ
เอาหมอนี่เบิ่งข้างหลังคือหล่อเด้สู
เนี่ย
รบกวนเขาหรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ไหม ขอบคุณพี่น้ำอ้อย เดี๋ยวพี่น้ำอ้อยจะขอไปออดิชั่นอีกนิดนึงนะ
อ๋อ จะออดิชั่นเหรอ ได้ ได้
มีเพลงไหนแนะนำไหมคะ
ได้ แสงตะเวนจ้าสิพี่ แสงตะเวนจ้าได้ไหม
แสงตะเวนจ้า น้องยืนกลั้นน้ำตาหลบ
อุ้ยไม่ได้เนี่ย
พี่มาเป็นนักข่าวดีแล้ว
แสงตะเวนจ้า
เออ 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 เป็นนักข่าวดีแล้ว
เออ ดีแล้วเนาะ
เออ เป็นนักข่าว นักข่าวออดิชั่น
งงมาก
ตายแล้ว
คิดหนัก ไม่มีนักข่าวภาคสนาม
เดี๋ยวพี่จะถามนักข่าวนะ อย่างอั่งเปาเนี่ยเป็นนักข่าวได้ไหม
ได้ดิ
เป็นได้ไหม
ใช่
ปากเปียกปากสะบัดแจอย่างเงี้ยพูดได้ใช่ไหม
มีสีสันเลย
เออ คน
ข่าวบันเทิงใส่
ต้องข่าวบันเทิงเลย
ใส่ไข่อย่างเงี้ยเหรอ
ใส่ไข่ประมาณตะกร้าหนึ่งเลย
วี
ใส่ไข่แม่มันมาก
เอาหลังจากที่ฟังอั่งเปาสัมภาษณ์น้องนี่ได้ไหม
ได้สิหนู
ใช่ไหม
ได้
ไม่ เราอยากถามไงว่า
ตัวเองเลิศจะตาย
ใช่ไหม มันมีสไตล์ในการพูดของตัวเองเนาะ
ใช่แล้ว
ไม่มีกรอบแล้วก็ไม่แอ๊บด้วย แล้วก็อยากพูดอะไรก็พูด
ช่วงเที่ยง ช่วงเขากินข้าวแล้วก็นั่ง
เฮ้ย เขาสิหากวะพี่
ไม่ใช่ เราด่าไปเลย เขา
เอาเตะ
เพราะว่ากินข้าว
เอาเขากินข้าวอยู่ ด่าไปเลยบ่ กด ล่าสุดกูสัมภาษณ์นักข่าวแล้ว ช่องไทย PBS ล่าสุดฉีก ฉีกของฉีกคือ พี่บุ๋มสวัสดีค่ะ พี่บุ๋มสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ มีคนมาออดิชั่นอีกบ่จ้า ใส่มาพี่ โอ๊ย พี่มานี่เลย
นี่เป็นสีสันหลังเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เพิ่งจะเห็นเหมือนกันเนาะเพราะว่า
อ๋อ
ได้ยินมาเหมือนกันว่าเขาบอกว่าจะต้องมาออดิชั่นกันหลังเวทีมีทุกวัน5 คน 6 คนอะไรอย่างเงี้ยเออเพิ่งเห็น
เออนี่อันนี้สไตล์เขาบอกในรายการทีวีได้เลย
ใช่ไหมเหมือนไหม
เนี่ยนักข่าวเป็นสไตล์นี้เลย
เออ
เออเดี๋ยวอั่งเปาจะลองเป็นนักข่าวบ้างวันนี้นะ
เอาเลย
จริงๆ อ่ะ สวัสดีครับวันนี้มาพอกับอันวันนี้ อันนี้เป็นน้องเขาเป็นพีเนาะอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ30ครับ
30อ๋อเป็นน้องข่อยอยู่มื้อนี้มาออดิชั่นแม่นบ่
ครับ
หืม
อย่ามาเจอคือปิด
กูเกิดพร้อมอัน
แม่ข่อย
กูเกิดพร้อมวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อนี้มาออดิชั่นอ่ะมาพี่มาพี่มาพี่ขออนุญาตมาพี่เด้อ มาพี่พี่กอดมาสัมภาษณ์น้องออดิชั่นหน่อยได้ไหม อันนี้จะให้คนละคอนเทนต์ไง
คิวหนู
เดี๋ยวก่อนขออนุญาตเดี๋ยวพี่ไปเอาเก้าอี้มาคุณหลาไปเอาเก้าอี้มาไปลูกไป มา
เป็นชั่วโมง
โอเคอ่ะนั่งถ่ายอยู่นี่เด้อ เดี๋ยวให้แอดมินเพิ่นสัมภาษณ์ก่อนเดี๋ยวพี่เฮ็ดคอนเทนต์สัมภาษณ์นักข่าวก่อนมันคนละคอนเทนต์ เออ มาพี่น้องข่อยอยากลองจับไมค์นี่อยู่เด้พี่น้องแบบว่า
มาเลย
จับไมค์แล้วก็แบบว่าลองเป็นนักข่าวดูหนึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใน
เนี่ยเห็นไหม
สักครั้งในชีวิตเถอะพี่เปา
ใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปให้
ฮะ เห็นไหม ข่าวสัมภาษณ์ใช่ไหมเป็นใช่ไหม เนาะ
เออนี่แหละ
สวัสดีครับวันนี้มาเจอนักข่าวภาคสนามนะครับวันนี้อั่งเปาลำเพลิน Official นะครับวันนี้พามาติดตามเกาะติดนะครับสถานการณ์หลังเวทีหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับวันนี้นะครับหลังจากที่บอสโจได้ประกาศทางสื่อออนไลน์นะครับว่ามีการออดิชั่นนักร้องก็มาออดิชั่นกันเยอะแยะมากมายเลยฮะ
พี่น้องมันบังกัน
เออมีสไตล์
เอาไปดูพี่เอาไปดู
ฮะ
เอาไปดู
หลังจากที่บอสโจได้ประกาศทางสื่อออนไลน์นะครับว่า นักร้องสามารถมาออดิชั่นหลังเวทีได้ประมาณ 6:30 เป็นต้นไปนะครับตอนนี้ก็มีเหล็กๆมาตามมาออดิชั่นเยอะแยะมากมายแล้วก็มีน้องชงซื่อฟิล์ม อีกแล้วทุกคนแต่ไม่เอาขึ้นรถตู้นะ <laughs> ได้ไหม
เอาถ่ายรูปไปเนี่ยสันเนี่ย
นักข่าวเป็นสไตล์เจ๊แต๋วแหม ฮะ
แต่ก็ถือแล้วนะ
อุ้ย เอา เอาไป เอาถ่ายรูปครูไหม
ถ่ายรูปนะ
เออ ให้เป็นคลิปบ่
โอ้ แต่เขาต้องยืมบังไฟนี่
เอามึงเสียทายพาบุคคลเห็นอย่าง ปาดอันนี้บ่แมนอันนักข่าวส่องคอดตอนนั้น
อันนี้อย่าเพิ่งต้อง
ขอบคุณค่ะอย่าเพิ่ง
ภาพนิ่งใช่ไหมเนี่ย
ไปข้างนอก
เอา
ภาพนิ่งใช่ไหม
โอ้จะปาดน้อยลงข้างบนซะเนาะ
ไปแต่งปกก่อน
อันหนึ่ง
นั่นนะครับผมก็จะไปทางนี้นะครับผมแต่ว่าพี่มาหาไปทางนู้นผมก็เดินไปทางนี้
เออ
ผมแล้วต้องขอขอบพระคุณทางนี้ที่ให้มาผมมาทางนี้นะครับผม
แต่ตอนนี้ผมอาจจะไปทางนั้น
<laughs> กูถ่ายวิดีโอได้ดิกู
ถ่ายคลิปเอาถ่ายรูป
กูถ่ายแล้ว
โอ้ยถ่ายเป็นรูปเอา
เออถ่ายแล้ว
มานี่นะครับก็ได้มีโอกาสนะครับโอ้เดี๋ยวมานะครับ
เอาเรียกเอาหลายแห้ง หลายแล้วเออ ไทย PBS เป็นนักข่าว
นานๆจะได้มาสักทีหนึ่งนะคะ
ถ้ามาหาเนี่ยก็ติดต่อมาที่เปาได้เนาะมาทักมาเล่นมาคุยกันได้แชร์มาแชร์อะไรกันได้
ได้เลย ได้เลยครับ ได้
เผื่ออยากรีแคปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ได้อยู่นะ เพจอั่งเปาลำเพลิน Official
ค่ะ ได้เลย
เพจเลย
happy อบอุ่น
วันนี้ก็
แล้วต้องรอดูด้วยนะทุกคนต้องรอดูที่ไทย
รอดู
PBS ด้วยนะอะไรเงี้ยว่าเราอยากจะนำเสนอแบบไหนอะไรเงี้ยเนาะเออ
ใช่วันนี้มาฝากเนื้อฝากตัวเป็นนักข่าวช่องไทย PBS นะฮะแต่ว่าอยู่กับสาวน้อยนี่แหละดีสุดแล้วฮะทุกคน <laughs> นักข่าวก็เป็นของนี่หน้าที่ไป
<laughs> ไปไม่ถ้าไปอยู่ไทย PBS ต้องเป็นสาวน้อยบันเทิงศิลป์
เออสาวน้อยบันเทิงศิลป์เนาะเป็นสกู๊ปข่าวอีกสกู๊ปหนึ่งเลยเหรอ
เออ เอามายำกัน <laughs> เอามายำกัน
อ๋อ ตอนนี้คือล่าสุดลองเป็นนักข่าววันนี้นะฮะ วันนี้พี่น้ำอ้อย ให้คะแนนเท่าไหร่เอาเป็นการนักข่าวของอั่งเปาวันนี้เอา
ให้คะแนนเท่าไหร่ให้ 100 เต็ม
เออ
10ใช่ไหม
เออเว้ย
เออให้100 เต็ม 10เอา
<laughs> ให้100 เต็ม 100ได้ไหม
<laughs>
หมายถึงว่าจะฟังจากการพูดไงการพูดได้ไหม
เดี๋ยวนี้เขาต้อง ใช่เพราะว่าตัวเองแบบมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออแล้วก็มีคอนเทนต์ที่จะนำเสนอไง
ใช่ไหม
ไป
เราพูดเราทำให้ enjoy
และอีกอย่างหนึ่งคือคิดสดด้วยนี่คือเก่งมากเลย
คิดสด นี่ไม่มีสคริปต์
มันเป็น skill เออ มันเป็น skill เฉพาะตัวเหมือนกันนะ
เอาง่ายๆว่าใครที่เป็นยูทูบเบอร์อยู่ที่วงเนี้ยไม่มีสคริปต์
อืม
คิด ไม่ได้คิด คือฉันจะถ่ายอ่ะฉันเดิน กดคลิกบันทึกกล้องเนี่ยบันทึกภาพมาเนี่ยคือเดินมานี่คือคุยมาเลย
ตอนนี้คือไกลๆอันนั้นที่เห็นอยู่นะคะ ก็กำลังพี่ช่างภาพเขากำลัง
อ๋อกำลัง insert ภาพน้องๆกำลังแต่งหน้า
insert ใช่ น้องๆแต่งหน้าอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆอ่ะ
อันนี้ก็ใช่เหรอฮะเนี่ยมาด้วยกันเหรอฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นพี่
อ๋อก็ใช้กล้องโทรศัพท์ด้วย
ผู้ช่วยทำหลายๆอย่าง
หลายๆอย่างเนาะ
ใช่
เดี๋ยวบอโจก็มาสักพักหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ตอนนี้แกกำลังยุ่งกับการโปรโมทเพลงแกอยู่วันนี้แกปล่อยเพลงวันแรก นะครับ
พักน้องได้สองเมาวะคะ
ทางน้องได้สองเมาใช้ทุกคนก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์หน่อยนะฮะให้ติดหนึ่งมาแล้วพี่น้องใครอยากได้เสื้อฟรีจากบอสข่อยพี่น้องเอ้ย
อ๋อเขาให้500ตัวใช่ป่ะ
ใช่500ตัวแต่ว่าขอสักหนึ่งตัวแล้วกันเนาะ
เลิศนะ
คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับทุกคน
ไปหนูต้องไปนู่นเลยใช่ป่ะโอเค
ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับมื้อนี้ก็เป็นคอนเทนต์ดีๆขอบคุณพี่ๆนะพี่น้ำอ้อยด้วยนะครับนักข่าวช่องไทย
ได้ได้
PBS ด้วยนะครับ